Mirage, Speed More.
สวัสดีคร
ขอเสียงปัรบมือต้อนรับนิชคุณด้วยค่ะ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และเพื่อให้ทุกท่านที่อยู่ที่บูธของ Mitsubishi Motor แห่งนี้นะคะ ได้รู้จักกับพรีเซนเตอร์ของ Mitsubishi Mirage ของเราให้มากขึ้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่านะคะ
ครับผม ครับ ครับ
ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ อยากให้อัปเดตค่ะ ผลงานปัจจุบันให้กับแฟนๆ ได้ติดตามกันหน่อยค่ะ
ครับผมช่วงนี้เราก็กำลังโปรโมทเพลงใหม่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ชื่อ Masquerade ก็เป็นซิงเกิลที่ ห้า ของที่ญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ก็มี Asia Tour นะครับก็ตอนนี้กำลังทัวร์เอเชียกันอยู่กับคอนเสิร์ตนะฮะแล้วก็มีเตรียมตัวคอนเสิร์ตใหม่ชุดใหม่ของญี่ปุ่นด้วยครับผม
โอ้โห ทำงานเยอะมากๆเลยนะคะ
ครับ
ทำงานเยอะขนาดนี้เนี่ย มีเวลาพักผ่อนบ้างหรือเปล่าคะ
เวลาพักผ่อนก็จะมีน้อยหน่อยครับ แต่ว่าถ้ามีเวลาว่างเนี่ยก็จะจะออกไปออกกำลังกายนะฮะหรือไม่ก็เรียนอะไรเสริมเพิ่มเติมนิดหน่อยครับ
แล้วมีไปเที่ยวที่ไหนบ้างหรือเปล่าคะ ถ้ามีเวลาว่าง
ยังไม่ได้ไม่ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ถ้ามีเวลาว่างก็คงอยากจะกลับมาเมืองไทยมาเที่ยวกับที่บ้านนะครับผมครอบครัว
อ่าแล้วนอกจากมาเที่ยวกับที่บ้านแล้วเนี่ย เคยพาเพื่อนๆในวงเนี่ยมาเที่ยวที่ประเทศไทยบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่เคยใช่ไหมครับ ไม่เคยนะฮะแล้วก็ ส่วนใหญ่จะมากรุงเทพแต่ครั้งที่ไป ต่างจังหวัดก็คือพัทยาได้ไปครั้งหนึ่งเขาก็ไปว่ายน้ำไปเล่นทะเลกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ นิดเดียว
นิดเดียวนะคะ
นิดหนึ่ง
ทำท่านิดนึงแบบนี้ดูอยากไปนะคะแล้วรถยนต์ในฝันเนี่ยของนิชคุณเป็นยังไงคะ
ครับ รถยนต์ในฝันนะครับก็ เป็นรถที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะฮะแล้วก็มีฟังก์ชันทุกสิ่งทุกอย่างในรถคันเดียวแล้วก็ประหยัดน้ำมันซึ่งก็ถ้าพูดไปแล้วก็คือรถคันนี้นะครับ Mitsubishi Mirage
ทุกอย่างดูบอกว่าใช่คันนี้เลยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็มีตั้งแปดสีให้เลือกครับ
อ่าแปดสีแล้วมีใครตอบได้ไหมว่ามีสีไหนบ้าง
นะฮะ
โอ้โห
โอเคครับ
ตอบกันได้ครบตอบกันได้ครบเลยนะคะ
<laughs> น่าจะถูกน่าจะถูกนะครับใช่ครับ
แล้วความรู้สึกล่ะคะ หลังจากได้รับเป็นพรีเซนเตอร์ของ Mitsubishi Mirage แล้วเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างคะ
คุณรู้สึกดีใจนะครับผมแล้วก็ภูมิใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ อะไรอะไรดีๆนะฮะส่วนโปรเจกต์ดีๆอย่าง Eco Car คันนี้นะครับ Mitsubishi Mirage เพราะว่าช่วงนี้ก็โลกร้อนก็เป็นปัญหากันใหญ่เหมือนกันนะครับซึ่ง เราขาดรถไม่ได้นะครับเราก็ต้องขับรถแต่ว่า ควรจะขับรถที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ช่วยเรื่อง มลพิษมลภาวะแล้วก็โลกร้อนด้วยก็ คันนี้เลยนะครับผม
ต้องคันนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
อยากให้เล่าให้พวกเราฟังนิดนึงค่ะว่าบรรยากาศนะคะของการถ่ายทำโฆษณานะคะ